สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนทุกคนนะจ้าวันนี้มาพบกับคนสวยสองคนสวยจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมากินเห็นไหมจ้าปูนาคาเก
สวัสดีจ้า
พาพี่น้องกินป่นปูยั่วๆจ้ะแม่จ๋าเห็นไหม
เบิ่งกล้องเขากล้องเขาขาผัวเด้อพี่น้อง
ปู
พุ่นเขาไม่งามๆจ้า
ฉ่ำมงไม่ไหวจ้ะแม่จ๋าผักหลากหลายได้จ้ะพี่น้องจ๋ามีอยู่แค่ชนิดเดียว
อ่ะ
แค่มันแตกยอดซื่อๆมีทั้งดอกมีทั้งก้านมีทั้งใบจ้ะมีทุกอย่างโอ้ขาดบักแตงของชอบกระเทยจ้ะพี่น้องจ๋ามีแต่กระเทยนะจ๊ะไม่มีกระเทียมจ้ะแม่จ๋า
กินเขาแล้วเอาน้องไปเลี้ยงแล้ว นะคุยอยู่แล้ว
เอาลุยไปนี่ <laughs> หอยอ่ะมีหอยด้วยนะจ๊ะ
ข่อยไปก้นปู
คนก่อน อย่ามาบอกว่าก้นปูเถอะน้ำหนักก้นปูบ่เป็น
ข่อยไปก้นปู ข่อยไปก้นปูหัวกะมามันปู คำบักไงเลยเด้อจ้ะ
ใช่ปะ
ใช่ไหมเนาะ
คุยเอาคุยเอาเลย
อืม
ผักกาดดอกจ้ะพี่น้องจ้า กับต้นมัน ไม่เอาผักกาดดอก ที่จะดอกกับดอกแล้วจ้ะมันนี่บนหัวหนูก็เช่นกันจ้ะดอก
อืม
เดี๋ยวให้เขากินต้องหอยหลาย
อืม คือว่าหมักไหม
บ่หมักหอยยังวะ
โอ้ย
ป่นปู
เจ้าก็สิเทน้ำปลาได้อยู่ป่ะ แจ่ว อืมน้ำแจ่วเลยนะ
ปูไม่ตัวหน่อย สมซื้อว่าปูนาอยู่
เจ้าตัวหน่อยพุ่น ตัวดอกมัน เอาเขาจำ
เมนูที่อร่อยเช่นกันจ้ะนี่
อืม
มาด้วยจ้าแม่ๆทุกคนทุกคนจ้า เอื้อยทุกคนทุกคนน้องๆหนูๆมากินด้วยกันนะจ๊ะมึงของแสบยุ่งสิ เดี๋ยวมันลงไปน้ำปลา
โอ้ ไปยัง คนใส่น้ำปลาตาแบบนะ
เผื่อจังสิ
ผมจำเลย
เห็นไหม
นั่นก็คือ
มันตอดมือข่อย แทบ
แต่ขนาดปูตายนี่ยังปักมือคนอยู่ ตัวว่าตายมัน
1 ปีที่ฉันได้กิน หอยของที่กินทั้งสี่
หนึ่งปีแล้วดิจักปีแล้ว
หลายปีแล้ว ไม่ได้กินทั้งสี่เทียจ้าโดนๆนั่นได้กิน
5 ปีแล้ว โอ้
อันนี้ไปซื้อปูมาจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า บอกให้ตาก้นปูไปถ่ามือว่านี่ฝ้าวหลายไม่ได้ไปเอาปูแล้วไปขายปูก่อนเลยไปซื้อปูใหม่จ้ะ ก็บ่เป็นหยังดอกได้กินปูของตาก้นนี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ตาหนูมันหนาเลือดจักหน่อยนึงแล้วหนาเลือดนะ <laughs>
อยากแจ้ถ้ามาหัน
ผู้เฒ่านะจ๊ะพี่น้อง
ไปก้นปูเก่งพอแล้ว ครับ ยำแหลกๆเลยเด้อ ทำก่อนว่ามันตำแหลกค่ะคือ
ครับ
คำทอบานนี่แหละ นั่นอิ่มโอ้ย ถ้ามันไปเห็นกับผู้เบาเนาะ คำเขาทอนี่นะว้า สาเหลียกเลยเหรอ
หอยก็มี ปูกับมี
อ๋อ
ขาดอย่างเดียว
กำลังอยู่ว่าเจ้าคือลักไม้จิ้มหอย
แม่กับพายังสิเลย
เดี๋ยวแต่
ลาบจังสิเลยไม่ต้องไปเห็ดโดนเสียเวลา <laughs> มีทั้งปูมีทั้งหอยขาดอย่างเดียวขาดผู้บ่าว
กินรสมักน้อยๆก็กินใหญ่ๆก็กิน บูแต่บ่อยากปูกับหอยอยู่ตลาด
เออ แม่เนาะ ปูนาบ้านเฮาพี่น้องจ้า
โอ้ย ยำปูวะ
เมี่ยงป่นปูใส่ผักก่อน เห็นบ่
ปูมัน
ข้าวพี่น้องคำบัก อุ้ย ห่วยห่วยห่วย บ่ได้อยากกินข้าวนำละ แม่น คำบักแง่
เป็นยังไง โอ้
ฟินบักคัก ฟินคักอีหลี แม่จะร้องเพลงอีปูนาเป็นปะ
ร้องบ่เป็น
ข้อยก็ร้องบ่เป็น
อ๋อ เขาให้แม่ให้ปัน เอาร้านไปเลี้ยง ร้านเลยทุกคน ลองเลยอะ
เอาไป
อ๋อ ตอนนั้นเขาก็เห็นกระดึกกระดึกกระดึกอยู่
แซ่บ คุยเอาให้เบิด
ข้าวก็ฮ้อนๆ ป่นปูก็แซ่บๆ จ้ะ
ปูนาคาเกตัวใหญ่ถ้าไม่มีด้วยนี่ เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไง เอาไม้เลยตี <laughs> อุ๊ย อุ๊ย อยากกินปูนำข่อย
ของจับพอดี โทษปี้โทษกุ้ย อีบ้าเอ้ย
ลำไม่ดีโทษปี่โทษปลอง
โอ้ เอาติดตัวก่อน
จับ
เห็นผัดถ้วยน้อยๆซ้ำเนี่ยโอ้ย
ปูกิโลหนึ่ง
เครื่อง เด็กเครื่องโคกผมด้วยตอน
ปูหนึ่ง2 กิโลจ้ะ ทำเป็นวัตถุดิบแล้วก็จะได้แค่นี้
มันหยาบหยาบไปเบ็ดเลยแบบว่า
อืม
เออ
เออ ช่วงนี้แหละก็สิไปหน้าบ้านท่านด้วยจ้ะ เพราะว่า งานมันเยอะแล้วมันก็ไม่ได้ไปนา คันไปหน้าก็สิพอบรรยากาศที่แห้งแล้งแรงๆพอตอนนี้มันบ่มีฝนฝนนะแม่เนาะ
มันอากาศหนาว
แม่แม่ก็สิว่าทางหลายคนก็สิว่า ดัดจริตทำไม <laughs> หนูเป็นผู้หญิงยุคใหม่หนูต้องดัดจริตทำไมคะ
โอ้ อืม โอ้ตัวนี้แซ่บๆมัน
<laughs> อืมแซ่บยุงก็แซ่บ แต่ว่ากระสูตัวอีหนูบ่ได้
บ่แม่น บ่มาเสียบดากไก่ที่เสียบดากปู ปูหน้า
<laughs> หัวปูอยู่ใส่ละแม่
หัวปูอย่าง
หัวปู
ก็บ่เห็นหัว
คือบ่มีหัว
ไอ้เหรอนี่เด้หัวมันนะ
ตามมันสีแซ่บ
อืม
ฟินบักคอก <laughs> พักกระได อืม ก็แล้วหันก็ให้เบิ่งใส่กับอันนี้ เป็นเมี่ยง ยกไปนะ
เอาเลย ที่นี่มันหมดกว้างเลย เขาไม่ได้ซื้อหรอก กินมันลงไป อืม กำลังจะมายืมก่อนมันก่อน
เมนูที่หากินง่ายอยู่ทาง
อีสานจ้ะ
<laughs> หากินยากแม่ก็ว่าหากินยาก
หากินไง ยากก็จะ
เอาทางเขาเจ้า
โอ้แม่นด้วย
แม่ที่ทางอยู่ไกลๆเอออยู่ทางไกลๆ หากินยากตีตั๋วมาเลยจ้ะไม่ไกลเกินใจนะจ๊ะมหาสารคามจ้ะพี่น้อง สารคามก็แค่ปากซอยแล้วนะแม่ ปูกินข้างในกระแสบ มัน รสชาติของน้ำปลานิดๆ
ถือกันกับเขาฮ้อนๆ
เพื่อ
อืม เอา ไอ้ยู
ไม่อย่าง
เอา
เขาไม่เอาให้กล้องเขา
เอาข่อยบ่ ฮะ
เอาจบ
โอ้เขาว่าจะไปกินซุปบะหมี่บ่ได้กินหรอก ว่าเขากินป่นปูอิ่ม แต่ว่า3 ทุ่มลงมากินของเลย เพราะว่าหลานนอน <laughs> อืม ป่นปูไป มันป่นธรรมดาได้พี่น้อง
กินไปเลยแต่ยาอ้วนเกินมาสัตว์เดียว
โอ้ข่อยไม่อยากกว่านั้นเสียเด้อ
<coughs> ตายใจเธอบ่ได้กินดิ พวกหนูไม่ได้อ้วนนะจ๊ะอวบระยะสุดท้ายจะพี่น้อง
ระยะอยู่ไทยอยู่ของเมียมันแล้ว
ผู้โตเฮียนทอซาน
<laughs> ว่าแต่ถอเฮียนถอสั้นเหรอ ออกมาก่อนยังยันเลยอะ ต้องคิดเบิ้งมาจ้ะ
กรอบ
เนี่ย
บ่เป็นหมูกรอบ
ปูกรอบ นะ
บ่ ก็สิกินให้เบิ่ง อันนี้แล้วสิเป็น มัน
อันนี้ปูแม่จ้ะ
อันนี้ กระเทยจ้ะ
กระเทย นี่ปูเถิกบ่อยู่นี่ ข่อยกินไปแล้วปูเถิก จะบ่ได้กินน้ำข่อยดอก แซ่บเป็นตะ
มันไม่ปูเถิก
ข่อยป่นบ่ละแม่ เนี่ยปูแม่ข่อยเสียไปทาจน
แซ่บอะครับ เห็นไหมพี่น้อง ตุ๋ยกับมันจังซี่เลยไหม อืม อืม
อืม
ไปให้เจอเบิ่ง เอาของมาแม่
เอาของไปเหรอ
เอามา
เดี๋ยวมันไปกว้างดีจ้ะ
ยาบี มันไม่อรรถรส
จุ่มเข้าไปเถอะ
เดี๋ยวไอ้เจ้า
บ้าเจ้
เอาเจ้าจับกินแบบคือข่อยเบิ่ง
อืม
แซ่บ
โอ้ย
เอาห่อผักไหม แซ่บอีหลี ข่อยเห็นห่อสิให้เจ้ากินเนาะ ของอร่อยอร่อยก็อยากให้แม่กินด้วย
อันนี้ห่อป่นปู ใส่ข้าวเหนียว
แล้วก็อยากให้แม่มากินทุกกิโลจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันบ่มีคนบอกหน่อยๆแล้วมื้อนะ แซ่บมันขึ้น อันนี้บักหอยนาจ้ะ บ่แม่นหอยเชอรี่ บ่มีตา
มีตาอยู่ ไผว่ามันบ่มีตา มีตามันสิย่างได้ติ
เรื่องของมัน อู้ แซ่บ แล้วว่าแม่ๆ หลายท่านต้องมาอยากมาตุยกับหลายเห็นบ่เนี่ย
เอาแบบเขาครับเนี่ย
ก็กินแบบ
ก็กินอย่างเดียว โอ้ ข้าวเผ็ด
จักเผ็ดอีหยัง
โอ้ ข้อยเฮ็ดเองตำเองนี่แหละ ข้อยยังเผ็ด อันนี้มันแซ่บๆ อีก
มื้อนี้กิน 10 นิ้ว 10 มือเลย เบิ่ง สิหยำความกรอบของปูให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง กรอบ แม่ๆ ท่านไหนที่ใส่ฟันปลอมอ่ะ ระวังแข้วหลุดนะจ๊ะ
บ่ธรรมดาละ ออกหมดแข้วเลย
หนูบ่เล่นเด้อจ้า หนูหยอกไปซะเด้อจ้า
แต่ผู้แข้วดียังแข้วบ่ดียังคาแข้วอยู่ กินปูต้องระมัดระวังในการกินจ้า เพราะว่ามันมีอันคมๆ อยู่เนี่ย ในกระดองมันเนี่ย แข็งๆ เนี่ย
มันเห็นบ่เนี่ย มันเหลืองๆ จังซี้ มันแซ่บบักคัก
เดี๋ยวจะ 10 นิ้วบ่ เอาไม้เลียยังไง เป็นของข่อย แปนบ่แล้วนิ้ว โอ้ เขามันหมดขาดเลย ไม่ต้องให้มันอะไรเหลือเลย กินให้หมดนะจ๊ะ ยูซี่
คำสุดท้ายแฟนรอแม่ กินหอยไหม
โอ้ย
อร่อย
ของข่อยก็อร่อยกัน
เอาป่ะแม่ เว้ย เอาพี่น้อง แซ่บจังสิ
จ้ะ
แซ่บเขาอี หันกินเบิดนี่มันก็กินโพดกินโพ กินบักโม กินบักแตง ไม่ได้กินบักโมและไม่ได้กินบักแตง กินป่นปูจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บคือสำหรับคลิปนี้ล่ะ แม่ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะ
จ้า
พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า